มีธุระอะไรหรือ
หญิงแค่อยากทราบว่าที่อนินรับสั่งเมื่อคืนตอนหัวค่ำว่ารู้สึกไม่สบาย ยามนี้ดีขึ้นแล้วหรือไม่คะ
หากไม่นับเรื่องหัวใจที่แตกสลายเป็นเสี่ยงๆก็ถือว่าเรานั้นยังสบายดี
อนินรู้ดีใช่หรือไม่คะ ว่ารับสั่งเช่นไรที่ทำให้หญิงปวดร้าวนะ
เคยคิดว่ารู้ ทว่ายามนี้ใครว่าไม่รู้ ด้วยบางครั้งบางครา คุณหญิงเลือกที่จะตัดสินใจไปในทิศทางที่เราคาดการไม่ได้เลย
บางครั้ง หญิงหาได้มีทางเลือกมากมายนัก
แล้วเหตุใด คุณหญิงจึงเลือกทางที่เราทั้งคู่ต้องเจ็บปวดถึงเพียงนี้ ถึงป่านนี้แล้ว คุณหญิงยังมั่นใจเหรอ ว่าสิ่งที่คุณหญิงเลือกนั้นดีงามเหลือเกิน
หญิงรู้แล้วเพคะว่าหญิงเลือกผิด หญิงรู้แล้วว่าตนเองโง่เขลานัก หญิงเองก็เจ็บปวดมาก หญิงนึกรังเกียจตัวเองทุกครั้งที่ต้องยืนเคียงข้างคุณเกื้อ หญิงได้ยินว่าอนินจะไปพำนักที่คุ้มเจ้าฟ้า อนินอย่าไปเลยได้หรือไม่คะ
เราต้องการจะหนี เพื่อจะได้ไม่ต้องพบไม่ต้องเจอคุณปิ่นครองคู่กับคุณเกื้อ เหตุใด คุณปิ่นต้องให้คุณเกื้อแต่งเข้าด้วยคะ
เป็นความประสงค์ของท่านอาเพคะ และหญิงก็ยังคงอยากพบพักอนินเหมือนอย่างเก่า หญิงจะแต่งกับคุณเกื้อแค่ในนาม อนินได้โปรดเชื่อในตัวหญิง ว่าหญิงเกิดมาเพื่อเป็นของอนินเท่านั้น
เช่นนั้น เราอาจไม่ไปคุ้มเจ้าฟ้าเสียแล้ว
อนิลพูดจริงหรือไม่คะ
แต่เราจะไปศึกษาต่อที่อังกฤษ แล้วไม่กลับมาที่นี่อีกเลย
อนิลไม่ไปได้ไหมคะ อนิลเคยสัญญากับหญิงแล้ว ว่าจะไม่จากหญิงไปไหนอีก อนิลไม่ไปได้หรือไม่คะ
คุณปิ่นกลับไปเถอะค่ะ เพราะนับจากนี้ เราไม่อยากเห็นหน้าคุณปิ่นแม้สักวินาทีเดียว
รับชม The Loyal Pin ปิ่นภักดิ์ย้อนหลังทาง YouTube ได้ที่ช่อง idol factory Official.